กวาดเก็บเอาใบไม้มาทำเป็นปุ๋ยหมักไว้ใช้เองในสวน เราสามารถกวาดเก็บรวบรวมใบไม้หลากหลายชนิด รวมถึงพวกเถาของแตงกวา ถั่วพลู ถั่วฝักยาว และก็ฟักทองก็ใช้ได้เช่นกันครับ และผมจะเริ่มโดยการปูแผ่นพลาสติก ซึ่งเป็นเศษของแผ่นพลาสติกปูบ่อ และก็เอาแผ่นตาข่ายพลาสติกแบบนี้มาทำเป็นวง เพื่อใช้ในการหมักครับ ซึ่งตัวตาข่ายพลาสติกแบบนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้าง ร้านการเกษตร หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็มีเช่นกันครับ โดยชั้นแรกสุดผมจะใส่ใบไม้ลงไปประมาณ สาม ส่วน แล้วก็ตามด้วยขี้วัว หนึ่ง ส่วน อย่างเช่นเราใส่ใบไม้ลงไป สาม ตะกร้า ตามด้วยขี้วัว หนึ่ง ตะกร้าครับ และทำการรดน้ำให้พอชุ่ม สังเกตหากมีน้ำไหลออกมาให้หยุดรดครับ และก็เอาใบไม้มาใส่ลงไปอีก สลับกับขี้วัวและรดน้ำ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเต็มครับ แต่สำหรับผม ผมจะหมักใบไม้ใช้เป็นประจำ ผมเลยกะปริมาณเอาครับ เราจะทำตามสูตรเป๊ะๆ หรือว่าเราดัดแปลงเอาก็สามารถหมักเป็นปุ๋ยใช้ได้เช่นกันครับใบไม้บางประเภทอย่างเช่นใบไผ่ที่ย่อยสลายยาก ผมใช้อัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง เลยครับ ก็คือผมใส่ใบไผ่ลงไป หนึ่ง ส่วน ตามด้วยขี้วัว หนึ่ง ส่วน สลับกันแบบนี้จนเต็มครับ ซึ่งขี้วัวที่เราใส่ลงไปจะมากหรือน้อย เมื่อหมักเป็นปุ๋ยแล้วไม่มีผลเสียต่อต้นไม้ครับ ปกติขี้วัวที่ไหลออกมาอยู่ข้างคอกเมื่อทับถมกันนานเข้ากลายเป็นปุ๋ย เราสามารถตักขี้วัวนั้นมาใส่ต้นไม้ได้เลย ต้นไม้จะเจริญเติบโตได้ปกติครับ ซึ่งการหมักขี้วัวกับใบไม้ก็เช่นกัน เพียงเราได้สารอาหารเพิ่มเท่านั้นเองครับและสำหรับการรดน้ำให้กับกองปุ๋ยหมัก ให้เรารดวันละครั้ง หรือว่าเราจะรดวันเว้นวัน ขอเพียงแค่เรารักษาความชื้นให้กับกองปุ๋ยหมักไว้ตลอดครับ และเมื่อเราหมักไปประมาณ สอง สัปดาห์ กองปุ๋ยจะยุบตัวลง จากนั้นการรดน้ำให้ทั่วถึงจะยากยิ่งขึ้น เลยแนะนำให้เราใช้ไม้แหลมหรือเหล็กแหลมมาทิ่มลงไปแบบนี้ จากนั้นทำการกรอกน้ำลงไป สังเกตไม่ให้น้ำไหลนองออกข้างนอก แล้วปิดปากรูเหมือนเดิมครับ และการกรอกน้ำแบบนี้ทำเพียงสัปดาห์ละครั้งก็พอครับ ปกติแล้วเมื่อครบ สอง เดือนสามารถนำมาใส่ต้นไม้ได้เลย แต่บางชนิดของใบไม้อาจย่อยสลายยาก อย่างเช่นใบไผ่อาจใช้ระยะเวลานานกว่านั้นครับ